สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้พาทำหมี่นะคะ ผัดหมี่แบบมั่วๆนะคะ ก็เอาหมี่นะคะ ไปแช่น้ำค่ะประมาณ 1 กรัมค่ะ วันนี้เราจะใส่หมูด้วยนะคะ ก็ตำกระเทียมไปเลยค่ะ ตั้งไฟค่ะ ทอดหมูก่อนนะคะ แล้วก็พักหมูไว้ค่ะ เอาน้ำที่ทอดหมูนะคะ มาผัดกระเทียมต่อค่ะ ให้กระเทียมหอมเลยนะคะ ผัดให้หอมเลย หอมเหลืองก็ใส่หมี่เลยค่ะ ตัดหมี่ จริงๆแล้วอย่าตัดนะคะ เพราะมันจะเละนะคะ ไม่ต้องตัดค่ะ แต่ก็แล้วแต่ความสะดวกใครความสะดวกมันนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ เราผัดไปหอมๆก็เติมน้ำแล้วก็ปรุงค่ะ น้ำมันหอย 1 ช้อน ซีอิ๊วดำหวานนะคะ 1 ช้อน ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนค่ะ น้ำตาล 1 ช้อน จริงๆน้ำตาลต้อง2นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวแนะนำเป็น2หรือว่าน้ำปลา2นะคะ เพราะมันจืดมากค่ะ ต้องเติมทีหลัง แล้วก็ใส่ไข่เข้าไปค่ะ ไข่นี้ไม่ควรจะใส่แบบนี้นะคะ ควรจะใส่แบบผัดแยกออกข้างนอกนะคะ แยกออกต่างหากนะคะ เดี๋ยวก็ใส่หมูเข้าไปค่ะ ปิดฝาค่ะ เพื่อให้ไข่สุกนะคะ เห็นไหมคะ เละมากเลยค่ะ แต่ว่ารสชาติก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ใส่ใบหอมหรือเปล่าค่ะ ใบผักหอม หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ